สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้ก็จะมาแบ่งปันวิธีการซื้อเหรียญ P2P ใน Binance นะคะ วันนี้เราจะไปซื้อเหรียญ BUSD กันค่ะ เราก็จะเข้า Binance ของเราเลยนะคะ ตอนนี้พี่อ้อยทำขั้นตอนนี้ผ่านมือถือที่เป็น Android นะคะ วิธีการที่จะไปซื้อ P2P นะคะ วิธีการทำแบบไหนบ้างนะคะ อันดับแรกเข้ามาเสร็จปุ๊บนะคะ กดคำว่า Wallet นะคะ Wallet อยู่ตรงไหนนะคะ ทุกคนมันอยู่ตรงนี้นะ มุมด้านล่างนะคะ กดคำว่า Wallet เสร็จแล้วก็ไปที่คำว่า Funding ค่ะ กดเลยนะใครที่จะมาซื้อตลาด P2P ใน Binance นะคะ เราจะต้องทำการยืนยันตัวตน แนบบัญชีธนาคาร ยืนยันบัตรประชาชน สแกนใบหน้าให้เสร็จเรียบร้อยนะคะ ถึงจะทำฟังก์ชันนี้ได้นะ ถ้ายังไม่ได้ทำก็จะทำไม่ได้นะคะ เสร็จแล้วให้มาที่คำว่า P2P ตรงนี้ค่ะ กดเข้าไปเลยค่ะ แล้วก็โอเค ทีนี้เราจะซื้อเหรียญอะไรเราก็จะดูจากตรงนี้นะ ถ้าเราจะซื้อ USDT ก็ไปกด USDT นะคะ ซื้อ BTC ซื้อ BUSD ซื้อ BNB อย่างนี้นะทุกคน มันจะมีรายละเอียดเหรียญตรงนี้นะคะ เราจะซื้อเหรียญไหนเราไปเลือกเหรียญนั้นนะคะ พี่อ้อยจะซื้อ BUSD นะคะ พี่อ้อยก็จะไปจิ้ม BUSD ราคามันก็จะใกล้เคียงกับ US ดอลลาร์นะ ทีนี้วันนี้จะซื้อ 760 เหรียญค่ะ จะเอาไปสมัครกระดานเอาไปสมัครแพลตฟอร์มของ KI Copy Trade นะคะ เดี๋ยวพี่อ้อยก็จะซื้อประมาณ 760 เหรียญประมาณ 20,000 กว่าบาทนะคะ ทีนี้วิธีการค่ะ เราจะเลือกซื้อ Exchange เจ้าไหนนะ วิธีการสังเกตง่ายๆนะคะทุกคน มันจะมี limit อยู่นะคะ ให้ทุกคนดูแบบนี้นะ อันดับแรกสิ่งที่ต้องดูก็คือ ดูตรงนี้ว่าเขาซื้อขายกันกี่ครั้ง เปอร์เซ็นต์ความสำเร็จมากน้อยแค่ไหนนะคะ ดูอย่างนี้นะคะ ดูตรงนี้นะ ถ้าเจ้าไหนเปอร์เซ็นต์ความสำเร็จน้อยกว่า 90% นะคะ ก็ให้ไปเลือกเจ้าอื่นเนาะ อย่างอันเนี้ยน่าสนใจนะคะ 99% เนี่ยนะคะ อย่างเจ้าที่2เนี่ย Relax ตรงนี้นะคะ เขามีคนมาทำธุรกรรมกับเขา 4,000 กว่าครั้ง แล้วเขาก็ทำสำเร็จ 99% อันนี้คือวิธีการอันดับแรกที่เราต้องดูนะ ความน่าเชื่อถือ ส่วนอันที่2ที่เราจะต้องดูต่อนะคะ ก็คือในเรื่องของวงเงินที่เขาจะขายให้เรานะคะ ก็ดูวงเงินตรงนี้ค่ะ อย่างเจ้าเนี้ยเขาบอกว่า limit ขั้นต่ำคุณต้องซื้อ 30,000 นะคะ แล้วก็เขาก็มีเหรียญอยู่ประมาณนี้อย่างเจ้านี้ก็เหมือนกัน limit 30,000 แต่วันนี้เราจะซื้อประมาณ 760 นะ 760 แล้วก็คูณ rate ราคา 34.44 มันประมาณ 25,000 26,000 เพราะฉะนั้นจะ2เจ้านี้ไม่ได้นะคะ พอไม่ได้เราก็เลื่อนหาเจ้าอื่นค่ะ เราจะซื้อที่ limit ประมาณ 20,000 ขึ้นไปนะ เราก็เลื่อนหานะคะ อย่างเจ้านี้ เจ้าที่3ออมนะคะ เจ้าที่3ออมนะ พี่อ้อยจะซื้อเจ้านี้นะคะ พี่อ้อยวิเคราะห์แบบนี้นะ ออมมีคนมาซื้อ 81 ครั้ง เขาทำสำเร็จเลย 100% แสดงว่าเป็นเจ้าใหม่แต่ก็เครดิตดีนะคะ แล้วก็ขั้นต่ำของเขาก็คือ 3,000 บาท นะ เขาก็มีเหรียญอยู่ 1,000 กว่า ซึ่งเราจะเอา 760 ซึ่งก็เพียงพอนะคะ แล้วก็ที่สำคัญอันที่ดูก็คือเป็น bank transfer คือเป็นของคนไทยแน่นอน จ่ายผ่านแบงก์ จ่ายผ่านธนาคาร เพราะฉะนั้นพี่อ้อยจะซื้อเจ้านี้แหละนะคะ พี่อ้อยก็จะกดคำว่าซื้อ พอกดคำว่าซื้อมันจะมี 2 อันก็คือว่าให้เราจ่ายเงินเป็น fiat เงินบาท หรือจะจ่ายเป็นคริปโต พี่อ้อยเลือกจ่ายเป็น fiat ก็กด fiat นะคะ ทีนี้เขาถามเราว่าซื้อเท่าไหร่นะ ซื้อเท่าไหร่ ใส่ตังเข้าไปค่ะ โดยประมาณ ใส่เงินเข้าไปก่อน สมมติใส่ไป 26,000 นะคะ ใส่ไป 26,000 เขาคำนวณให้เรามาแบบนี้ 26,000 ได้ 754 เหรียญ ซึ่งก็ไม่พอค่ะ เพราะพี่อ้อยจะต้องใช้ทั้งหมด 760 นะ เราก็เอายังไงดี เอา 761 ละกัน เผื่อจะมีค่าโอน ซื้อ 762 ก็ได้อะ ซื้อเผื่อ 762 คูณกับ 34.45 26,000 กว่านะ พี่อ้อยก็แก้ใหม่ 26250 ถ้าซื้อ 26250 จะได้ 761 เหรียญ ซึ่งก็โอเค แต่ถ้าเราซื้อ 26,200 ล่ะ ได้เท่าไหร่ ได้ 760.5 พี่อ้อยจะใช้ 760 นะคะ ค่าธรรมเนียมเท่าไหร่ไม่รู้ เผื่อไปนิดนึงก็ได้อะ เผื่อไปอีกจุดหนึ่ง พี่อ้อยซื้อ 23,000 761 22 215 760.9 เอาแค่นี้ 26,220 จะได้ 761 เหรียญ ซึ่งเพียงพอนะคะ ทีนี้เขาบอกว่า 0% ค่าฟรี ถ้าเราโอเคตรงนี้แล้วเราก็กด buy นะคะ พอกดคำว่า buy ปุ๊บ ระบบจะเข้ามาหน้านี้ เขาก็จะส่งรายละเอียดให้เรานะคะว่าซื้อต้องจ่ายเงิน 26,220 บาท ในเรทราคา 34.45 เราจะได้เหรียญ BUSD 761 นะคะ เสร็จแล้วก็จะมีออเดอร์ประมาณนี้ ปึ๊บ ปึ้ง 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 ทีนี้ในช่องแชทข้างบนค่ะ มันจะมีช่องแชทนะคะ คุยกับนี่ คนขายเข้าไปแชทคุยกับเขาได้เนี่ย เขาบอกว่า เขาไม่เกี่ยวข้องกับการฟอกเงินโน่นนี่นั่นนะ พร้อม เราก็พิมพ์หน่อยบอกว่าพร้อม โอนรอสักครู่ค่ะ พิมพ์แชทนิดนึง ติ้งนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็กดกลับมาหน้า payment make a payment นะ กด make a payment นะคะ ก็จะขึ้นรายละเอียดมาว่าให้เราโอนเงินไปที่ไหนนะคะ เราก็ copy ค่ะ นะคะ มันจะมีเลขบัญชีนี่นะคะ เราก็ copy เลขบัญชีตรงนี้เลยค่ะ แล้วไปโอนเนาะ จำบัญชีธนาคาร จำชื่อเขาไว้กับยอดเงินนะคะ โอเค เราจะไปโอนเงินนะคะ บัญชีของเขาคือกสิกร แล้วก็ชื่อวิ ชิลาวิทย์วชิรวิทย์จดเลยค่ะทุกคน อินตา อินทลา อินทลา โอเค พี่อ้อก็จะ copy ปึ้ง แล้วเราก็จะไปที่บัญชีธนาคารของเรานะคะ ไปที่บัญชีธนาคาร เสร็จแล้ว ทำการโอนเงินค่ะ โอนเงิน โอนเงินกสิกร แล้วก็เอาเลขบัญชีธนาคารวางเลยค่ะ ที่เรา Copy มาเมื่อกี้มันติดมือมาแล้วนะคะ แล้วก็ยอดเงิน 26220 26220 ตกลง กดถัดไป เช็คชื่อค่ะ วชิรวิทย์อินทระ ถูกต้องธนาคารกสิกรยอดโอน 26220 นะคะ เราก็พิมพ์นิดนึงว่า BUSD เอาไว้ให้เราจำเนาะ กดยืนยันค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็จะมีรายละเอียดการถอนเงินออกไปละ ทีนี้เราก็ต้องกลับมาที่ Binance ค่ะ เราโอนเงินเสร็จนะคะ จากนั้นให้เรากดปุ่มตรงสีเหลืองนี้นะคะ ข้างล่างนะคะ หลังจากที่โอนเสร็จเนาะ กดเลย นะพอกดเสร็จมันก็จะมีรายละเอียดให้เราฟึบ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 นะ แล้วกดคำว่า Appear นะคะทุกคน ข้างล่างสุดนี้นะคะ Appear กดเลย ค่ะ รายละเอียดก็จะไปแล้วนะคะ แล้วเราก็กดแนบสลิปให้กับเขานะคะ กดบวกตรงข้างล่างนะคะ กดแนบสลิปเลย แนบสลิปปึ้ง เซ็น จากนั้นเราแป๊บหนึ่งค่ะทุกคน เดี๋ยวเขาโอนเหรียญให้เรานะคะ You have make a order page please wait for seller confirm นะ มันก็จะแจ้งเราแบบนี้นะคะ เนี่ย เสร็จแล้วเห็นไหมคะ ถ้าเสร็จแล้วมันก็จะขึ้นคำว่า done ค่ะทุกคน นี่คือขั้นตอนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราได้รับเหรียญ 761.10 เข้ามาในระบบเรียบร้อยนะคะ done นี่คือขั้นตอนการซื้อเหรียญ P2P ค่ะ ทีนี้เราก็ไปเช็คนะคะว่าเหรียญเข้ามาจริงหรือเปล่านะ วิธีการก็กดกลับไปหน้าแรกนะคะ แล้วเข้าไปที่คำว่า funding ตอนนี้เงินเราอยู่ในกระเป๋า funding นะ แต่เราจะเอาออกไปที่ spot เพื่อโอนออกนะคะ ให้กดคำว่า transfer นะคะ transfer เสร็จแล้วกดสลับลูกศรค่ะ เราจะเอาเงิน funding มาใส่ spot นะคะ ให้ funding อยู่ข้างบนนะคะ spot อยู่ข้างล่าง ถูกละ แล้วก็เปลี่ยนตรงนี้นะคะ เป็น BUSD ค่ะ BUSD แล้วกด max นะคะ นี่คือเงินที่เราซื้อมาทั้งหมดเมื่อกี้นะคะ กด max เสร็จแล้วก็กด confirm สีเหลืองตรงนี้ค่ะ เราจะย้ายกระเป๋านะคะทุกคน เพราะว่าใน Binance ตอนนี้เราอยู่ในกระเป๋า P2P เราจะย้ายมันไปอยู่ที่กระเป๋าของ SPOT นะคะ พี่อ้อยย้ายเสร็จแล้วนะ ทีนี้เราก็ไปดู SPOT ของเราตรงนี้นะคะ กดเลย เหรียญมาแล้วนะคะทุกคน นี่นะคะคือเหรียญที่เราซื้อไว้นะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ วิธีการซื้อเหรียญ P2P ง่ายๆแบบนี้เลยค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ